สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวพระเงินพระทองให้โชคสาวโรงงานถูกหวยรางวัลที่ 4 ไม่ลืมเลขเด็ดงวด 1 สิงหาคม 64 จากรายงานข่าวนะครับผู้สื่อข่าวรายงานที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนางสาวสุชาดานะครับอายุ 32 ปีได้นำหน้ากากอนามัยจำนวน 1,000 ชิ้น แอลกอฮอล์ 1,000 ขวดมาถวายแก่บนพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยโดยนำใส่พานส่วนหนึ่งถวายด้านหน้าหลังจากที่ได้โชคลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 4 2 ใบหมายเลข 794604 และลอตเตอรี่เลขท้าย 2 ตัว 70 อีก 5 ใบ ในงวด 16 กรกฎาคมที่ผ่านมารับเงินรวมกว่า 90,000 บาท นางสาวสุชาดาเผยว่าตนเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก่อนหน้าที่จะ ถูก โรงงานสั่งปิดเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ประกอบกับเงินเดือนยังไม่ได้รับและจำเป็นที่จะต้องส่งเงินให้พ่อแม่และครอบครัวจึงมาที่วัดสว่างอารมณ์เพื่อขอพรและขอโชคกับพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดสว่างอารมณ์โดยตั้งใจอธิษฐานว่าหากได้โชคหรือถูกรางวัลใหญ่ๆก็จะนำหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์มาถวายแก้บน ทั้งนี้หลังจากกราบไหว้เสร็จได้เปลี่ยนธนบัตรฉบับละ 20 บาทที่หน้าตักองค์พระได้เลขลงท้าย 604 จากนั้นก็ไปเขย่าเซียมซีที่หน้าองค์พระด้วยได้เลข 7 กับ 0 จึงไปหาซื้อเลขลงท้ายด้วย 604 ตามธนบัตรที่แลกมาได้ เลขชุดแลกมาได้ 2 ใบและนำมาซื้อหมายเลข 70 ได้มา 5 ใบปรากฏว่าหลังหวยออก ได้นำลอตเตอรี่มาตรวจปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 4 ทั้ง 2 ใบนอกจากนี้ลอตเตอรี่ที่ซื้อเลขท้าย 70 ยังถูกเลขท้าย 2 ตัวอีก 5 ใบ อย่างไรก็ตามหลังรับเงินมาแล้วได้ไปหาซื้อหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์มาถวายตามที่บนบานเอาไว้พร้อมกับขอโชคลาภอีกครั้งหนึ่ง บนไว้ว่าถ้าหากถูกรางวัลใหญ่จะนำเครื่องพ่นยาสะพายหลังมาถวาย 5 เครื่องพร้อมถวายน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อมาพ่นป้องกันโควิด -19 หลังจากนั้นก็ยกมือท่วมหัวก่อนที่จะนำธนบัตรฉบับละ 100 บาท ไปแลกที่หน้าตักองค์พระเงินพระทองซึ่งได้หมายเลขธนบัตร 6A 149 4535 ก่อนที่จะยกมือท่วมหัวอีกครั้งแล้วเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่ยังแผงภายในวัดก่อนเดินทางกลับ ครับก็ 535 นะครับเลขท้าย 3 ตัวของธนบัตรที่แลกมานะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ